เข้ามาเก็บไข่ตั๊กแตน จับคู่แล้วก็วางไข่กัน นี่ไข่ตั๊กแตน ยังเก็บไม่เสร็จเลย เก็บได้แค่ ส่วนหัวเอง ยังเหลืออีกยาว ดูดิ เดี๋ยวก็บินมาเกาะ วุ่นวายที่สุดเนี่ย เขากำลังผสมพันธุ์กัน นะ ตูดไขว้ ตูดไขว้อย่างนี้คือกำลังผสมพันธุ์กันอยู่ ยังไม่เสร็จ สามคู่เลยกำลังผสมพันธุ์กัน ตัวเมียจะอยู่ข้างบน เอ้ย อยู่ข้างล่างนะ ตัวผู้อยู่ข้างบน ตัวผู้เล็กกว่าตัวเมีย เนี่ย ถ้าเขาผสมพันธุ์เสร็จแล้ว เขาก็จะปล่อยตูดออกจากกัน แล้วก็ มาช่วยกันวางไข่ในทราย โอ้ย ไม่เกาะหัวได้ไหมเนี่ย เวลาตั๊กแตนวางไข่เขาจะวางในทราย เราต้องมาค่อยขุดเอา ถ้าคนเก็บบ่อยๆจะ รู้เลยว่าระหว่างทรายกับไข่ตั๊กแตน แค่จับดูก็รู้ละ มันจะสัมผัสได้นะ เราค่อยไปเขย่าทรายออก ไปร่อนทรายออกทีหลัง มีให้ติดไปก่อน เนี่ย มีตัวเล็กฟักออกมาได้เลยดิ ฟักแล้วอะนะ เนี่ย โดดดิ้งดิ้งดิ้ง นี่คือตัวอ่อนเนี่ยเพิ่งฟักเลย ไม่ได้เข้ามาเก็บแค่2 วันเอง มีตัวอ่อนฟักแล้ว ในมุ้ง บางทีเราก็เก็บได้ไม่เกลี้ยง มันก็จะมีหลงเหลือไข่เล็กไข่น้อยที่หลุดออกจากฝัก ตอนที่เราเก็บ ตอนเราขุดเนี่ย มันก็จะหลุดออกมาเพราะมันหัก ใครสนใจสั่งได้นะ ไข่ตั๊กแตน สอบถามได้เลยที่แชท ขายไม่แพงหรอก เอาไปต่อทุนต่อยอดกันจ้า ลงทุนครั้งเดียว ที่เหลือเราก็ บริหารเอา ไข่ตะเอ้ย ซื้อไข่ตั๊กแตนเนี่ยลงทุนครั้งเดียวจริงๆนะ ที่เหลือเพราะว่าไข่ออกมาเขาก็เป็นตัวเป็นตัวเขาจับคู่กันแล้วเขาก็ ฟัก เขาก็วางไข่ให้เรา เราก็เก็บแล้วก็ไว้ เราอย่าเพิ่งรีบขาย นี่นะไข่ตั๊กแตน เราต้องเบามือหน่อยกันมันหัก มีแต่ดาราอยากเป็นดาราหน้ากล้องกันนะดิ ดูจับคู่กันเต็มเลย ช่วงจับคู่เต็มหมดละ เกือบทุกตัวละ หญ้าลง เอ้ย เอา ตั๊กแตนบ้านนี้เขาชอบกินใบตอง ให้หญ้าไม่กินแล้วพอโตแล้วอ่ะเขาจะเน้นกินใบตองอย่างเดียวแป๊บๆก็จะหมด เน้นกินใบตองที่สุด สนใจอยากเลี้ยงสอบถามได้นะ ไม่งกความรู้ค่ะ ไม่เข้าใจอะไรก็ถามได้เลย อยากรู้อะไรบอก อธิบายได้ ทัก ID ไลน์มาได้ แค่นี้แหละ วันนี้ รีบเก็บก่อน ร้อน อยู่ในมุ้งร้อนมาก